ตัวใหญ่ หลับแล้วเหรอตัวใหญ่ มูจิหลับแล้วเหรอมูจิ อ่ะมาลองกินกินกิน กินกินกินเอาฟ้าอ่ะ อ่ะ ตุ้ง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  ตุ้งตุ้ง วันนี้ครบสองเดือนพอเออสามเดือนพอดี วันที่สิบพฤษภา ตามุตามิ chinchilla กับกระต่ายนี่จะกินอึตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าจะเอาสารอาหารที่เหลืออยู่ในอึเนี่ยเอาไปใช้ให้หมด แต่ว่าจะกินเลือกกิน เฉพาะอึที่นิ่มๆ ที่เขาจะมีเยื่อกะหุ้มออกมาให้กินกลับเข้าไปโดยเฉพาะ แต่ว่าของ chinchilla จะไม่นิ่มเท่ากันตากระต่าย จะไม่เละติดกรงเหมือนกระต่าย